สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวอีกสูตร โอ้ยคิดสูตรไม่ออกเลย มีแต่ชนกัน ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า สูตรแปลกๆลงให้ คำเตือนสนับสนุน มืดเลยละ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย เราจะใช้เลขบวกบวกบวก เลขที่ออกก็คือ ปากกาดู ลาวพัฒนา บลบล ปากกาสีเบิดเลย เบิดไว้กันนะ เราจะใช้ หน่วยสิบร้อยพันพันหนึ่งครั้ง เอาเขียนลงหมดเลยเนาะ2 1 7 8 6เราจะใช้พันหนึ่งครั้ง นี่แหละ1 บวก 4 บวก 8เท่ากับ8 บวก 5เป็น13 3 4 3 4 5 บวก 6 7 8 6 7 8นี่เอาโตกันเลยเด้อ เอาเต็มสูตรมาเลยเนาะ5 6 7 8 9 0 1 2เราจะเอาตัวนี้ กับตัวนี้ลงมา ก็คือ36 37 38 46 47 48เราใช้หลักหมื่น 1 2 3 หลักร้อยอันนี้ เลขออกมาที่47ก็คือ147 247 347เลขออกตรงนี้347โอ้โห โอ้ยจับน้ำกันบ่ทัน347จะว่าแอดเดอร์เพราะว่า <laughs> มือหนึ่งจับขากล้องไว้ เอาของขากล้องขึ้น จะประมาณนี้เอานี่นะ ตัวติดกันบางทีสองตัวนี้อาจจะไม่ได้ใช้ดิ ตัดออกไปเลย สองตัวนี้ เอาสามตัว สูตรที่อาจารย์ดังๆเขาทำกันได้นี่ <laughs> ต่อมาเลขที่ออกก็คือ162 126 347เหมือนเดิมตัวนี้สองครั้ง6บวก6บวก4เท่ากับ6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 สองตัวนี้ก็มีสิทธิ์ <laughs> มาด้วยกัน 2 3เอามาที่7 9 0 1จับคู่ก็คือ6 9 6 0 6 1 7 9 7 0 7 1เลข ถ้าจะเอา4ตัวมันชนกันโอ้มันเป็นตัวเดียวกันหมดทุกสูตรกันเลย มันชนที่78 65 78 65อยู่ ก็เลยไม่ได้เอาก็คือ2 3 4เลขเอาไปที่69 269 369 469หลักร้อยได้จ้ะนี่หลักร้อยนี่เราใช้หลักหมื่นลงมาเลยหลักหมื่นเดินแต้มไปเลยค่ะหลักร้อยไม่ได้หายากหรอก หลักร้อยหาง่ายอยู่ถ้าจะเอาสูตรบวกๆกันมันเยอะเอาตัวนี้เลยง่ายดี ถ้า FC อยากได้หลักร้อยก็เอาไปเลยค่ะนี่2มาแถม9อีกตัวหนึ่ง หลักร้อยมันจะมี4แล้วเป็น9อีกตัวหนึ่ง4บวก5เป็น9มันจะมี9อีก เลขออกไปที่3ที่269เนาะ269หลักร้อยก็เข้าที่2 หลักร้อยเราทำง่ายอยู่หาง่ายอยู่หลักร้อย <laughs> แต่หลักสิบหลักหน่วยนี่มันจะยากสักหน่อยเพราะว่ามันจับไม่เข้ากัน อย่างเมื่อวานเมื่อวันนั้นนะ9ก็ไปสูตร5ก็ไปสูตร5 2 6 9แต่ไปเอา59แต่สูตรที่ลงเมื่อวานนี้มันก็เข้าอยู่ดิ5 4 4 7 5 2 6 9ตัวนี้2ครั้ง สูตรนี้มัน จับประจำนะคะนี่ จับเอาประจำ3ตัวนี้5บวก4บวก6เท่ากับ5 6 7 8 9 0 1 2 3 4เอามาเลย4 5จนมันถึงตัวเดิมนี่แหละ52เนี่ยวัน52ตัวนี้52ภายใน3ตัวนี้จะมาเลย3ตัวนี้มันจะมาด้วยกันเลย2 3 4 5เอามาประกบใส่ตัวนี้เลย เอา5ตัวนี้ค่ะนะคะลงมา5 6แล้วก็จะเอาที่8 9 0 1จะไม่ลอยมาเลยนี่1นี่8 9 0จับคู่ก็คือ5 8 5 9 5 0 6 8 6 9 6 0นี่แหละค่ะ หลักร้อยก็7 8 9คือเรียงมาแท้มาคือโคบแท้8 9 7 8 9 7 8 3จะเอา3แทนหลักร้อยตัวเดียวเลยนี่ จะมา50 60ถ้าจะจับตัวนี้ก็คือ42 43 44นี่กันไว้ด้วยจ้ะอันนี้เลขปลายแถวมันลงเลขปลายแถวมันจะมาไหม เลขปลายแถว เลขปลายมันตัวนี้นะ2 3 4จะมา4 5 ถ้ามา 52 53 54นี่อีกสูตรไม่ได้สูตรและสูตรเดียวกันนี่แหละ หลักร้อยของเราก็คือ7 8 5 9 8 5 8มีแล้วไปที่3 8 5 3 5 9 4หาง3มาจากไหนจากตัวนี้นะคะ จับเอา3ตัวนี้แหละ4 3นะคะ <laughs> ล่าง4 3เลย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แคปไว้ลุ้น แอดจับไม่ค่อยถูก นี่ตัวกันมันไว้เฉยๆดิ ตัวกันมันไว้ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ ซื้อได้ทุกตัว59 50 6มันมาแล้ว เอา4ตัวนี้48 49 40ก็ได้6มาแล้ว4เลย48 49 40อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ เพราะว่า4 5 6ตัดไปเลย6ไม่เอาก็ได้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะแคปไว้ชมตอนเย็นรู้ผล ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า